แล้วครับ
เริ่มมั่นใจแล้วใช่ไหม
ใช่
มั่นใจที่สุดเลยอ่ะแบบคิดว่าเราชนะเลยเนี่ยช่วงไหน
ก็ยกสามยกสาม
ช่วงยกสามโอ้โห หมดไหม
ก็ เหลืออยู่ครับ
มีหมดไหม
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าเหลือๆครับ
ไม่เท่าไหร่นะ มีอาวุธของคู่ชกที่ทำให้เราแบบ รู้สึกว่า เหมือนกับทำให้เราตกใจบ้างเหรอมีไหม
ก็แบบ
มีไหม
มีแบบยกห้ายกห้าโอ้ยแปลกๆครับ
ยกไหนยก ห้า ยกห้ายกห้า
ใช่ครับใช่
ไปโดนอะไรโดนอะไร โดนอะไร
ก็มีแบบ
แม่ไม้มวยไทยอะ
ใช่ศอก
อ๋อมีศอกมีอะไรนะแต่มันก็จะหมดยกแล้วนะ
ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้โอเคแล้ว
ครับผม
ก่อนชกพ่อรันบอกกำชับยังไงบ้างอ่ะ
ก็ว่าชกอยู่ในเกมตัวเองครับ
แล้ววันนี้ชกในเกมตัวเองไหม
ก็จบเกมตัวเองครับ
ก็โอเคถือว่าโชว์ฟอร์มไม่ดีนะวันนี้นะ
เอาครับ
ชนะติดต่อกันกี่ครั้งแล้วเนี่ยรุ่งโรจน์
ก็สองครับ
นะ
สองครั้งครับ
สองครั้งแล้วนะเอาละครับลูกหลานคนจังหวัด
คนบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์แต่ว่ามาอยู่กับพ่อรันที่สารคาม
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้มีอะไรขอบคุณใครบ้างอะไรก็ว่าไปเลยเอา
ขอบคุณ กำลังใจทุกคนเลยนะครับแล้วขอบคุณพ่อรันนะครับ
โอเคครับยินดีด้วยนะโอเคถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ในภาพเดียวเลยค่ะ เจ้ามวยพิเศษทีละ99แล้วเข้ามายกสุดท้าย